เขาเนาะออกมาประมาณ6-7
โดย
โมงนี้ บ่เล่นเรื่อง
ว่าบ่จักใส่แล้วก็ใส่สังกะสี
โอ้ สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีตอนช่วงแรงๆเนาะตอนค่ำๆพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเอ้ยทางสาวลำพรก็ยืนอยู่ที่ หมู่บ้านของแม่น้องมวยเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ มาหาลุงน้อยพี่น้องพอดี ทางลุงน้อยเพิ่นก็ ไป หัวไปสวนเพิ่นเนาะมากับพ่อแต่ทางป้าเพิ่นแต่ว่าสาวลำพรก็ย่างเขาไปหาเพิ่นแล้วเนาะตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะความดุมันความขยันของลุงน้อยเพิ่น พอดีบ่าวพามีกะ ไปก่อนแล้วเนาะตอนนี้สาวลำพรกะสิไปหาลุงน้อยเพิ่นก่อน สิไปตามหลังพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า ทางลุงน้อยกับบ่าวพามีเพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะ อ้าวมากับพอดีเห็นเลย <laughs> กำลังว่าสิไปตามหลัง
สบาย
โดยสบายดีมานำกันคือเก่าเด้อพี่น้อง
ไปถ่ายลุงน้อยเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
โดยสบายดีเด้อลุง
สบายดี
โดยมื้อนี้บ่ได้เอาล้อไปนำบ่
บ่มันอันคำเลยแบกเอากองไว้แล้วมื้อเช้าลุงน้อย
แบกเอาสารพรเลย
โดย
พอดีอันไปถ่ายเพิ่นอยู่พุ่นอยู่บอนเพิ่นอันนั้นแหละ
ไปเอา ไม่หัวสวนอันเก่าแล้วมา
ค่ำแล้วก็ยังไปเนาะเจ้ากะ
โดยมันแดดอ่อนแล้วพี่งามแล้วสน
แม่นแม่นแดดอ่อนแล้วเฮ็ดเวียกกับบ่เมื่อยเพิ่นว่า
ได้สำนักก็เอาแล้วนี่แหละลุงน้อยว่าเฮ็ดชวนก็
แม่นแม่น
เอามาเฮาสิถือซอย
ได้หาลำ 10ลำแล้วก็ไล่ขึ้นคือนกเห็ดหั่งนั่นแหละ
โดย แม่นแม่น
แม่นหาลำ10ลำแล้วกองไว้กองไว้ก็มาเฮ็ดประเดียวเมื่อยเลย
ยันแต่ไม่งอดได้เนาะไม่เหี่ยวซ้ำเนาะ
แม่นอยู่
มาเฮ็ดพื้นดังบัดนี้ไม่หัวสวนนั่นนี่
ป้าสายันเรานัก
โดยป้า <laughs> ย่างเมื่อนำเนาะ
ไป พี่น้องเอ้ย ไป
โดย
อยู่ในสารพร
ฮะ มานำเจ้ากับลุงน้อยนี่แหละหอดใส่แล้วเนาะว่ะ <laughs> มาแต่ละเถื่อกับบ่ได้เห็นเพิ่นผักเพิ่นเศร้าเนาะลุงน้อยนะ
โดย
ตอนเช้าก็ลุงน้อยตื่นมาแล้วไปแล้วได้
หาแต่แนวเห็ดได้เพิ่นก็ได้ ตื่นเช้ามาเลยมันป้ายรถมันบ่ลุง
โดย
โดย
โอ้เจ้านี่เนาะ
เล่นน้ำลุงก่อน
อันนั้นเดิน
อย่างไวอะไร
จอดรถเจ้าอันนั้นเด้อ
บอนได้เนาะ
อันนี้ทางหน้ารถจักรอันนี้เด้ลุงน้อยเฮ็ดให้
บอนจอดรถเฮาบอนนั่นนะ
คือเราแป้งไว้
ครับ
ป้า
ถ่าได้สารพร
ทุกฐานได้นี่ตะกี้เป็นป่าเนาะ
จบงามแท้ลุง โดย
นี่
แมนแมนแถวนี้มาแต่กี้เป็นป่า
เป็นป่าลุงน้อยเฮ็ดช่องมือแล้วเลย
หญ้า
ทุกฐานรถจักรรถใหญ่จอดได้เลยลุงน้อยยินดีต้อนรับ
โดยขอบใจได้หลายลุงเอ๋ยรถจักรรถใหญ่มาจอดได้เพิ่นวะ
นี่แม่นว่าอะไรพูด
เดี๋ยวเอาสาดปูได้เลยแล้วนี่นะ
แมน
เลย
โดย
จอดเลย
ว้ายเมีย <laughs> ป้า
<laughs> ป้าเขาไปเฮือน
ทำไปแล้วยังบ่นั่นเนาะสารพรเนาะ
คำแล้วก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ได้เราก็ได้ฮะ
12บ่ 12บ่
<laughs> โดย
มาเพิ่นเลยเนาะคันถ่ายลุงน้อยเลย
แมนแมน มาแล้วก็เห็นเครื่องปลูกของฟังอีหยังของเราค่ะเป็นตาอ่อนซ้อนได้บ่พอมีเอ้ย
อันนี้นะลุงไปใส่บนหินประตูก็ได้นี่นะ
อันนี้แหละเนาะ
เนาะสารพร
แม่นแม่น
นี่ไม่ใช่วันนี้เนาะ
เออมาใส่นี่ก็ได้ได้พอลุงเอ้ย
บ่มื้อนั้นว่านี่โน่สิเอาลักมาใส่
แต่ว่ามันก็สีอันนั้นได้มันหลอกได้แหละ
เอา
เออบ่เป็นหยังมาซ้ำใส่
ฮะ มันสีหักแล้ว
คณะใส่บนหาก็ได้นะอาลุงนะ
เอามาใส่สัวข้าวเนาะ
บ่ขอบใจ
เออ
อันลุงน้อยสิไปตัดไม้ ประมาณล้อหนึ่งนะเฮ็ดโถงชั้นนี้ไม้
เออ
โดย
เช็ดคือของแม่นะ
เออเห็ดคือคอกแบ่พุ่น
เห็นบ่ เอออัดนี่
โดย
โดย เพิ่นหักมีดอกเนาะไอเดียของเพิ่นเนาะ
แม่นเลยเฮ็ด
แมน
โดยเพิ่นจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ให้ชั้นตัวนี้มันงาม
ทั้งเทิงนะบ่ลุงเฮาว่าสิถามอยู่ อันนี้ค่ะคือหยังอันนี้นะ
อันนี้บ่
โดย
จับยุดให้มันแน่นทั้งนั้นทั้งนี้
เออเฮ็ดให้มันแน่น
นี่นะฮะดิมันก็แน่นเนาะ
คิดว่าเฮ็ดประตูโค้งซะดอก
เออมันดึงเข้ามาบ่ให้มันบ่ติ้งเด้อ่ะสวัสดี
โดย โอ้
เมื่อแหละ
ทางบรีเพิ่นโดยสบายดีเด้อบรีเด้อโดย
เมื่อแล้วบ่
มาหาลุงน้อยและกลับและ
ไปโชคดีโชคดี
โดยโดย โดยโดยโชคดีเด้อโดย
ทางเบาลีกับไอ้ยาวเพิ่น
แมน โอ้บ่ยาวบ่อยู่ทางข้างนะบ่เห็นเพิ่น
แม่น เออ มาแต่เฮือนแม่น้องมวยเนาะ
แม่นเ
จะเฮ็ดให้
โดย
พิ่นก็คือสิมาเยี่ยมยามทางบ่พัดนำเนาะ
มันแน่
นี่อันไหน
แม่นแล้ว
เอ
มันก็บ่ติ้งบัดนี้
อ ประตูโค้งเฮ็ดให้มันแน่นเพิ่นว่า
เห็นบ่มันก็แน่นบัด
โดยโดยผักแท้เนาะ
เออแสดงว่าเพิ่นนี่ไอเดียเพิ่นคักเนาะ
เจ๋งเนาะ
แม่นไอเดียเจ๋งอะลี
ผักกะลี่นี่
แล้วก็เฮ็ดเป็นซองทางเข้าแมันบ่
เออ
อันนี้เลื่อนขับมาแล้วก็อัดแล้วก็เอาประตูนี่แล้วเกาะทางนั้นทางนี้แล้วก็เอาไม้คัด
โดย เออคำมานี่เจ้าต้องเลื่อนอัน
เลื่อนมาแล้วเลื่อนแบบนี้แล้ว
สังกะสีนี่เข้าไปแมันบ่
เลื่อนเข้ามาหน้านี่แล้ว
เออบอกดูหาสารพร
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เลื่อน นี่เขาเนาะขับมาประมาณ6-7
โดย
โมงมันอัดยันแม่ยันงัวเขานะ
บ่ถ้าว่าอัน
เออ
ตะข่ายนี่อีกประมาณ2 เมตรนี่คือสิพอเนาะลุงเนาะ พอได้เราก่อออกก่อเข่าอะนะ
แม่นแม่น
น้อยก็อัดแบบนี้ขับมาแล้ว
อันลุงตะข่ายเจ้านี่บ่พอบ่
บ่เล่นเรื่อง
ว่าบ่จักใส่แล้วก็ใส่สังกะสี
อยากเอา เอา
โอ้
ต้องไปนะนี่
โดย
ยันแบ่ยันงัวกินเขากินผัก
เออคักแท้นี่เนาะ
คันว่าพี่น้องเมื่อเบิดแล้วก็อันอัดแบบนี้เลยแมันบ่
นี่ ไม่คัดเลย
อืมโดยโดย
เอามันบ่ดังบ่ซะลุง
บ่ไม่คัดได้บัดนี้
มีไม้อีกบัดนี้
เบิ่งดูหาสารพรคักแท้นี่เนาะ
โดย
เมื่อไม่คัดแบบนี้ได้
<laughs>
อันนี้มันก็แน่นบัดนี้
เออเฮาผัดอยู่นอกเนาะบ่เห็นซ้ำ
โดยยันแม่ยันงัวเข่าอะนะ
โดย แม่นแม่นแม่น
ผมว่าก็บ่มั่นใจเท่านี้
แม่นแล้วเครื่องปลูกของฟังเจ้าก็มีเนาะ
แม่นแม่น
คัดแบบนี้ได้งัวเห็ดนะ
โดย
เออแบบนี้เนาะพี่น้อง
โดย
<laughs>
ประตูเลื่อนก็ว่าแม่นเลื่อนด่วน
อืม
แม่นแม่น
อันนี้ ยังพอแป๊บ
ต่อแป๊บ
ทบแบบ
<laughs>
โอ้เนาะไอเดียเราคักแต่อันนี้ไม้ไผ่อันนี้ไม้18
เพราะว่าเฮาข้างทางนี้บ่ให้ว่าเวลามันล่มทางนี้มาทางนี้ตามตัวนี้นะ
แม่น
มันจะให้มันแน่แบบนั้นมื้อเช้าก็7-8
โดย
โมงก็เปิดแล้วลุงน้อยก็เปิดคือเก่าหั่นแหล้วเนาะ เปิดนี่นี่มันก็เริ่มเลื่อนมาแล้วนี่เลื่อนมาแล้วนี่
โดย
โดย
นี่ต้องได้ต้องดูได้เฮ็ดแบบนี้คุมือได้บ่เฮ็ดได้ถึงปลงโปงเปง
เออ
นี่
เอ
แล้ว
อแม่นแม่นแม่น
เฮ็ดละเอียดบัดนี้
โดยประตูเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ต้อง พยายามนะบ่เฮ็ดได้คือหมู่นะเปลงปังปังทิ่มบ่ได้แบบนั้นนี่เขาต้องหักษาเครื่องใช้หรือว่าแล้วแต่อันนี้เอามาทำนี้
<laughs> โดย
บ่บักง่ายแล้วมันยากไอ้เนาะสารพรเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ต้องมักยากเลยได้
มักยากเลยมันจึงสบาย
สบายเอา มักยากก็สบาย ง่ายแล้วมันยากเห็นบ่
<laughs> มักง่ายแล้วมันยากเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
โดยเห็นบ่ ต้องอดทนได้หะเด้
แม่น
เอาไม้ตั้นไว้แต่ละมื้อ
เออเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อเนาะลุงเนาะ
แต่ละมื้อแบบนี้ โดยทุกมื้อบ่เช้ามื้อแลงแบบนี้เลย
ประตูเรือนลุงน้อยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วบาดนี้คักอหลี
แม่นและ ป้าเจ้าเพิ่นบายบายอย่าเพิ่นบาดมือบาดวีด
โดย
อืมแมนแมน
เพิ่น
เออเรากับ
ขายประตูแล้วแล้วก็ไปหาบน้ำสามหาบสี่หาบ
แม่นแม่นแม่น โดย
แล้วก็ ไปเรียกทั่วไปนี่แหละ หน่อยก็แบบนี้แหละ
เออนั่นแหละจังว่าบ่กล้าไปป้าอันป้าเพิ่นน่ะเนาะลุงเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นก็บ่แข็งแรงแน่
สิไปขายเครื่องขายของกะ
แม่นแล้ว
ย่านป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวผัด
เพิ่นก็โทษ
ย่านคนมาแน่
โดย
ย่านคนบ่ดีเนาะคนคิดให้อะนะ
แม่นแล้ว หมูเอาไปใช่ป้าจะนอนผู้เดียวบ่เมื่อ
ฮะเอาหยังไปนะ
สมมุติขาหมูป้าจะนอนผู้เดียวหมูเอาไปนี่แล้วนะ
เอาอันตะข่ายนี่บ่
โดยสมมุตินะ
ป้า เท่าปานนั่นบ่ลุง
เอาขึ้นให้ ย่านได้
ว่าดอกเห็นว่ากะเนาะ
โอ้
บ่ขนาดนั้นแต่ว่า
ย่านได้
เราว่าอัน
ย่านเผื่อไว้
ย่านคนมาลักตะข่ายโตที่ว่าอัน
เออ
ขับป้าอยู่ผู้เดียวนะลุงน้อยลุกได้ใบหนึ่งใบช่องลุกจอบเบิ้ง
ตอกแล้วนี่ โดย เออก็เคยมีอยู่บ่ลุง
โยมมันก็เคยแล้วมันเห็นอยู่ในนั้นในนี่ <laughs> ลุงน้อยหาบอล
เฮาก็บ่ไว้ใจเนาะเฮาต้องรักษาเนาะ
แม่แหละเพิ่นซื้อให้แล้วครับ
ยอมรับว่าเพิ่นแพงพี่น้องไอ้เครื่องของเพิ่นนะ
เพิ่นให้เฮาแล้วเฮารักษาเอาเพิ่นให้ซ้ำนี้ก็สาธุเพิ่นมีบุญมีคุณไปเรื่อยๆแม่ทางฮ่องกงสุขภาพเข้มแข็งลุงน้อยก็ดีใจหลาย
โดย แม่นแม่น โดย โดย
ทุกๆทั้งทีมงานอันบ่าวลำพรและบ่าวเท่บ่าว พามีลาตีลุงน้อยดีใจหลายพร้อมด้วยครอบครัว
โดย
ลุงน้อยก็มีแต่เท่านี้แหละ
โดยโดยลุงเพิ่นก็เห็นย้อนเจ้าดุมันเจ้าขยันลุงเอ้ย
โดย
แล้วก็อยากซอยเจ้า
คันมีบนอยู่แท้นี่น้อยกันลุงน้อยอยู่มั่นใจ
หืม
อืม
นอนรับและคันอยู่บนเองนะ
โดย เออสมมติว่าอันบอนตัวเองว่าซั่นซะเนาะ
<laughs> โดย แม่นแหละอันนี้ก็อยู่นี่ก็อยู่งมไปได้
โดย
จักบ่เอามือเด้อ
อะ
ง่ายแล้วว่าก็จะเป็นเลยสิคอยงัดคอยง่ายอันนะ
โดย โดย คือว่าแหละอันกับบ่ติเนาะลุงเนาะไผก็อยากอยู่ที่แบบว่าบ่อนที่ว่าเฮามั่นคงหั้นนะ
โดย บ่ได้อยู่ซ้ำนี้ก็สาธุแล้ว เพิ่นน่ะอยู่
แต่ว่าเพิ่นให้เฮาอยู่ก่อนอาศัยก่อนก็ถือว่าเป็นโชคดีของเฮาแล้วลุงเอ้ย
โดย
โดย คักอลีพี่น้องเอ้ยจบเจืออลีเราเฮ็ดเนาะ
ขายแบบนี้และคอยเฮ็ด
ประตูเรือนเราก็คักอลี
โดยเลื่อนเขาเอิ้นว่าเลื่อนและ
เฮาก็สงสัยอยู่แต่ละเทื่อนนี่คือเฮ็ดอัน อิหยังเกาะประตูโค้งลุงน้อยบ่วะ
อ๋อจับให้มันแน่นเด้เข่งกับหัวนี่เด้
แม่นเพิ่นจับให้มันแน่น โดย
มันก็หันเด้บ่ตีงเด้ตัวนี้ก็บ่ตีงเห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
มันก็แน่นเด้
คักแท้อันนี้เนาะ
แน่นเลยจุดเลย
เออ
คันเฮาจะใส่แต่ไม้อันนี้มันจะ ไปทางพุ่นหมด
โดยแม่นแม่นลุงเอ้ย
อันนี้ก็น้องน้อยคิดเองนะ
แม่น
เบิ่งไม่เสร็จไปตกถึงยังจุดนะบ่ ไปเข้าไปได้บ่นี่
ฮะไป
ไปเบิ่งได้บ่
ย่างเข้าไปทางในก็ได้จักหน่อยก็สิได้กลับปะแล้วแหละ ไปย่างเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อแน่ บ่พักผ่อนบ่ <laughs> บ่พักบ่ บ่พักผ่อนบ่วะมาเมื่อยๆโดย
พักแล้ว พักแล้วคำแล้วน้อย พัก
ทางป้าเพิ่นสิดังไฟหนึ่งเข่า
โดย
โอ้แสดงว่ามื้อนี้มาบุกบ้าน ป้าแล้วก็ลุงเพิ่นจนค่ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ โดย
สิเฮ็ดกินนึ่งข้าว ตอนแรงและ
ได้กินหยัง
ดังอยู่นะ มื้อนี้บ่ซื้อ
เฮ็ดกินหยัง
ได้ซื้อกระดูกหมู
เฮ้อ ซื้อกระดูกหมู
30,000 มาแกงใส่ผัก
เออ เบิ่งมาเบิ่งครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อาจจะไปกินฮอดมื้อเช้าได้นี่
ฮะ
ไปกินสามคาบตอนแรงมื้อเช้าแน่โดย
กินสามคาบ โดย
แกงชุบน้ำ
อันมีตู้มีเอ้ยบ่มีแล้วเนาะลืมเฮากะ
30 บ่แกง มีตู้เย็นในเฮือนลุงน้อยนะ
โอ้ยขอโทษหลายๆลืม
แกงไว้แล้วก็
<laughs> ว่าสิถามว่ามีตู้เย็นบ่อ้าวก็บ่มีแล้วเนาะลุงไฟก็ยังบ่มี
แม่นแล้วป้าเจ้าก็สิปิ้งเอาแน่เล็กน้อยนะเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เด้
โดย แม่นแม่นอันบ่ต้องใส่เพชรให้เพิ่นเด้อลุงเด้อบ่ใส่เลยก็ได้หมักเพชรนะบ่กินเลยแฮงดีหมักเพชรนะ
บ่เพิ่นบ่ได้กินเผ็ดนะ เราบ่ได้กินกินแต่ลุงน้อยผู้เดียว
โดยอันขออนุญาตเด้อลุงเบิ่งเอาเห็นน้ำต้มเพิ่นอันน้ำต้มหักไหม้บ่นี่นะ
อันนี้นี่หักอันนี้ใบสีดาลุงน้อย
เออใบสีดา
เพิ่นเลยกินตัวนี้น้ำยาดีกระเพาะ
เออยาดีกระเพาะของป้าเพิ่น
นี่ ของบ่เทซื้อให้แล้ว
โดย
ก็แม่แล้วซื้อ
ได้ยินเพิ่นว่ากินกับไข่แน่เพิ่นว่าอู้เฮาก็ว่าดีใจนำ
เบา
อันคือลุงคือไฟคือหยังนี่อันมีจักดอกไฟเฮือนเจ้า
มีสองเลยทั้งนี้มันจะมืดเบาอันสารพรดอกเดียว
อ๋อ
อันนี้มันมืดไป
บัดคือกลางคืนนี่ก็หุงเองมันบ่
หุงเองประมาณ 5-6โมงหุง
โดยเพิ่นก็ใช้ ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เป็นห่วงตัวนั้นนะขลางข้างคิงคู่นั่นแหละก็เป็นห่วง
เป็นห่วงคุ
คู่ยันเขาเอาไปเลยบ่มีน้ำบ่มีผู้ใช้
อ๋อ โดย
ขลางข้างคิงมันตกกับลุงน้อยลูกจอบเบิ้ง มันมืดได้ครั้งนี้ไพ่มันส่องไปเบิ่งนั่น
<laughs> การได้ยินเสียงที่ว่าผิดปกติแล้วนี่แม่นลูกจอบเบิ่งหั่นบ่
โดยลูกจอบ ลงผู้เดียวแล้วลงหน่อย
แม่นแม่นลุงเอ้ย โดย แม่นได้หักษาได้อเนาะลุงเนาะ
โดย
เฮากับแพง
ขนาด ล้อมันก็ใส่กระแจไว้หมดนี่ใส่เสือกใส่กระแจบ่มั่นใจ
เบิ่งล้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> ล้อนี่กะทั้งแม่อยู่ฮ่องกงแน่เนาะเพิ่นซื้อให้เนาะ
โดยแม่นี่แหละแม่ฮ่องกงแล้วดีใจนำเพิ่น
โดยขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ว่าซอยเรือลุงน้อยเข้ามา เพิ่นมัดไว้คักแน่ได้แม่เอ้ย
หนึ่งมากะเฮาบ่ใส่แบบนี้ไว้ไปถ่ายนักถ่ายเบ้ามาบ่เห็นล้อเลยเด้
โดย ทั้งพุ่นกะเมนโสเนาะลุงเนาะ
โซ่โดย <laughs> บ่มั่นใจนะลุงน้อยฮะ
โดย มัดโสแล้วก็มัดเสือกไว้นํพี่น้อง
เรื่องคนนี่เว้านำได้แต่ว่าใจหมู่จะเป็นอะไร
โอ้ ยคันว่าให้เพิ่นกะบ่เสียหาย
แม่นแหละ
บ่ผิดหวัง
โดย
คันว่าซอยเรือครอบครัวลุงน้อยเข้ามานะพี่น้องเอ้ย
รักษาไว้หมด
สารพรมาเห็นตัวจริงนี่แบบ ยอมรับเลยนะนับถือเลยแบบเพิ่นเพี้ยนเครื่องคองนำหั่นนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเด้อลุงเด้อมาทางนี้อีกสักก่อน
โดย
เบิ่งแบบ อันนี้ก็คือขู่ที่เพิ่นว่าหั่นเนาะเพิ่นยันมันเสีย
แม่นแหละมันมืดเด้อลางเทื่อก็เบิ่งมืดหมด
โดย <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
โดย มื้อนี้น้ำมันหมดแล้วก็บ่มีน้ำน้ำสร้างหมดแล้ว
อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ โดย น้ำสั่งเบิดแล้ว
โดยมีอยู่เล็กน้อยนะก็เต็มอยู่
อันน้ำใส่นี่เอาจากไสลุง
ผู้นั้นวันนี้ไปเอาแจน้องสะน้องบัวเด้น้อง
อ๋อเอาอยู่หนองบัวพุ่น
โดย
ทั้งอาบแล้วก็ทั้งใส่เนาะ ผัดอันน้ำกินเด้สุเจ้าเอาอยู่ใส่กิน
ต้ม ยังต้มน้ำตัวนี้ได้มันยังคันหมดเลยก็สิไปเอาอยู่ตลาดโลกนี่หมดเลยอยู่นี่
แต่ว่าต้องได้ต้มกินเนาะ
บ่น้ำตัวนี้บ่ต้มกินได้มัน
อันบ่น้ำนี่เอาจากไสก็
นี่ตัวนี้น้ำสางเนาะมันใสเนาะน้ำสางเนาะตัวนี้
น้ำสาง
น้ำสางสะอาดยังตัวนี้แหละนี่ดิ
โดย
นี่คอยใส่อันนี้
อ๋อแต่ว่าเฮากับต้มเนาะลุงเนาะ
ต้มตัวนี้
โดยต้องต้มเด้อลุงเด้อเพราะว่าตกตะกอนมันหลายหั่นนะ
โดย แม่นแล้ว
โดยต้มกินสะอาด
ต้มแล้วตัวนี้ฮะ
น้ำต้มนี่คือสะอาดที่สุดเลย
โดยมันใสนี่
โดย มากับแต่ออนซอนได้พี่น้องเลยเป็นตามมา เฮือนเพิ่นนะ <laughs> มาเห็นแล้วก็แบบ แบบเพิ่นสะอาดสะอ้างนะพี่น้องเลย และเพิ่นก็เพี้ยนแบบเครื่องของยอมรับเลย อันนี้ก็เป็นทางหลังบ้านของเพิ่นเนาะตอนนี้ก็สีบดมืดนี่แล้วพี่น้องเลยก็บ่ค่อยเห็นปานใด
รักษานี่แหละ นั่นแหละ
ยอมรับเลยว่าเราหักษา
คันมันนี่แน่มันก็แจ้งทางนี้นี่
ต้นอีหยังนี่หมากหยังก็นี่ลุง
มักบวบยาวได้
ต้นหมากบวบยาว
โดยยาวพี่แหละ ตอนมันเครื่องมันยาวลงนอกก็เช็ดห่างนี่แหละ
โดย
ต่อไปนั่น
โดยเห็นห่างให้มันอีก
โดยเฮ็ดห่างและ
โดย เห็ดข้างให้นะลุงเนาะ
ข้างอะไรข้างอะไรนะ
โดย ป้าลุงย่างไปทางพุ่นแหละบ้านนี้กลับเมื่อทางเฮือนพุ่นแหละ กลับเมื่อทางหน้าบ้านพุ่นแหละ <laughs> โอ้ยค่ำแล้วพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็มาบุกบ้านลุงน้อยตอนค่ำๆเนาะ โดยเดี๋ยวถามบอกเขามีก่อนกลับเลยบ่เฮาหรือว่าจังไดบัดนี้
เลยก็ได้ปะ ทำเลยเนาะ
<laughs> ค่ำเลยเนาะ
โดยโดย
โดยป้ากลับก่อนบ่เขามีเฮงบ่สบายพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้องสบายดีเด้
โดยสบายดีโดยไปลุงเฮากลับก่อนเด้อบัดนี้
อ
โดย
เด้อโดยสบายดีเด้อลุงเด้อโดย
สบายดี จะดีมีแฮงตัวกะ
หักษาความดุมันความขยันของเจ้าเด้อลุงเด้อ
แม่นแล้ว
โดยจบงามอลีมาเห็นกะโอ้ยตาอ่อนซอนพี่น้องเอ้ย
คือเก่าแล้วเขาบ่เฮ็ดกะจักได้ มันเคยเฮ็ดลุงน้อยเนาะ
โดย แม่นแม่นคนเคยเฮ็ดได้อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะลุงเนาะ
บ่อยู่ซื่อๆบ่เป็นนะลุงน้อย
แม่นแม่นเฮานับถืออลีลุง
หมู่ว่า บ่แม่นสิเฮ็ดหลัก
บ่ได้ตั้งย่องเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นดุอลีเนาะยอมรับอลี
เฮ็ดก่อนเพื่อว่า
สารลำพรก็บ่เคยอันส้มเซยไผขนาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนำไปเบิ่งตามแต่ละคลิปนี่นะ
โดย แม่นแล้ว
ยอมรับ ไปกลับก่อนบัดนี้ โดย มาบอกทางป้าเพิ่นก่อนกลับก่อนเด้อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบใจเด้อชาวลำพนเด้อ
โดยขอบใจคือกันป้าเอ้ยโดยสบายดีป้า
อยู่ดีมีแห้งเมื่อหอดเดือนถึงชาติเด้อ
โดย
เดินทางปลอดภัย
พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางสาวลำพรเองกะสิได้ขอโตวกลับบ้านกลับซองก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะค่อยคำลงแรงแล้วเนาะ มาเบิ่งวิถีชีวิตครอบครัวของลุงน้อยเพิ่นพี่น้องว่าแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะ มาก็บ่ได้เห็นเพิ่นนั่งล่าเด้พี่น้องเอ้ย ยอมรับในความดุมันความขยันของเพิ่นสาวลำพรบ่ได้ตั้งเว้าเอาบ่ได้ตั้งเว้าย่องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย คันท่านใดที่ว่าอยู่ใกล้กะมาเบิ่งได้เนาะมาเบิ่ง ถึงวิถีชีวิตความขยันของเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอาจังได้คลิปนี้เนาะทางสาวลำพรเองก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วขอบใจ สบายดีสบายดี